คลิปนี้นะครับผมมาอัปเดตรถ Isuzu นะครับทั้ง Mu X ทั้งกระบะนะฮะ4ประตูนะครับผ่อนถูกๆครับผ่อนเริ่มต้นที่ 11,000 พี่ๆคนไหนที่มองหาแบรนด์ Isuzu อยู่คลิปนี้ผมบอกเลยมีเยอะมากมีทุกสีพร้อมรับดอกเบี้ยพิเศษนะฮะ 2.394 ปีใครสนใจคลิปนี้ห้ามพลาดเลยครับ สวัสดีพี่ที่สนใจรถมือสองทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ผมปานเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะพี่ผมพามาดูตัวรถนะฮะ Mu-X นะครับเป็นรถครอบครัวมือสองที่เพชรยนต์นะครับมีอัปเดตเข้ามาใหม่เรื่อยๆเลยนะตอนนี้นะครับเพชรยนต์นะฮะ ตรงโซนนี้นะมีรถ Mu-X นะครับทั้งหมด9คันนะครับเดี๋ยวผมวันนี้ผมจะมาอัปเดตเฉพาะตัว Mu-X นะฮะเดี๋ยวคลิปต่อไปคลิปถัดไปรอชมได้เลยนะครับผมจะอัปเดตตัว Fortuner ให้นะครับแต่สำหรับคลิปนี้อัปเดตตัว Mu-X ก่อนพี่ๆคนไหนสนใจ Mu-X นะครับต้องเพชรยนต์แน่นอนครับผมแล้วต้องซื้อกับผมนะผมเนี่ยเป็นเซลล์ป้ายแดงของ Isuzu มาก่อนนะแล้วก็ขาย Mu-X มาก่อนช่วงลงช่วงล่างเนี่ยผมทดสอบมาแล้วใช้งานดีมากนะสำหรับเพชรยนต์มีการรับประกันให้ด้วยพี่คนไหนสนใจโทรมาที่ 082 571 3369 นะครับโฉมหน้าใหม่นะฮะมีเลขไมล์ที่ 18,000 กิโลนะพี่คนไหนสนใจนะอาจจะอยู่อ่ะเดี๋ยวให้เป็นคันแรกเลยก็ได้ 18,000 โลสำหรับคันสีขาวนี้นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันก่อนดีกว่านะครับเบื้องต้นขอแจ้งเกี่ยวกับเรื่องของเรทดอกเบี้ยนะครับดอกเบี้ยพิเศษนะตอนนี้นะครับก็คือใครที่เป็นพนักงานประจำมีบัตรเครดิตผ่อนเกินปีนะผ่อนดีผ่อนตรงตลอดนะครับรับไปเลยฮะดอกเบี้ยพิเศษ 2.394 ปี 2.595 ปี 3.596 ปีแล้วก็ 4.497 ปีเท่านั้นสนใจโทรมา 0825713369 พี่อ่ะ นะฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็คันนี้เลยคันแรกฮะ 1.9 Elegant ปี 2021 นะพี่นะจด 22 ปลายปี 21 นะครับรถสวยน่าใช้ 1 คันเลยนะครับเป็นสีขาวมุกแบบนี้โฉมนี้เป็นโฉมก่อนThe Next Peak ก็คือก่อนโฉม Big Change ซึ่งเป็นปัจจุบันแต่ตัวนี้ได้เป็นโฉมก่อนแต่ซึ่งลูกค้าหลายคนนะเขาชอบโฉมนี้มากกว่านะครับโฉมเนี่ยส่วนใหญ่เขาชอบกว่าเนื่องจากว่ามันดูดุดันกว่านะครับตัวนั้นมันจะดูแบบยังไงอ่ะมันดูโปร่งไปเนาะบางคนอาจจะไม่ชอบคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 18,000 กิโลราคาสด 1,080,000 บาทสำหรับสีขาวมุกคันนี้นะครับเหลี่ยมสังคมตัวรถชัดเจนไม่มีบุบไม่มีรักยิ้มเลยนะฮะแล้วก็ไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวเป็นไฟโปรเจคเตอร์มามีไฟเลี้ยวไฟ daytime อยู่ในโคมเดียวกันครับไฟตัดหมอกให้คู่หน้ามาแล้วเซ็นเซอร์รอบคันได้อีก8จุดนะครับแก้มข้างแนบชิดสนิทฮะรถใช้งานไป 18,000 กิโลนะครับจอดอยู่ในโซนพร้อมขายเพิ่งเข้ามาเองนะพี่คันนี้สวยๆเลยนี่ ภายในหรูหราอลังการมากเทคโนโลยีผมบอกเลยว่าใช้ไม่หมดนะครับเขาให้มาแบบครบๆเลย แตกต่างจากตัวท็อปก็แค่ระบบ ADAS ซึ่งด้านตัวนี้จะไม่มีนะฮะเป็นตัวรองท็อปนะแต่ราคาเนี่ย 1,080,000 บาทนะฮะ เลขไมล์ 18,000 กิโลดูไฟท้ายสวยๆเลยไม่แตกไม่ร้าวเป็นฝาท้ายไฟฟ้ามาแล้วเซ็นเซอร์ด้านหลังให้มาอีก 4 จุดนะฮะรถสวยน่าใช้1คันเลยแม็กขนาด 17 นิ้วเป็นสีเทากันแบบนี้นะครับพี่คนไหนสนใจคันนี้นะครับฟรีดาวน์ได้ทุกคันพร้อมรับดอกเบี้ยพิเศษนะครับอยู่ที่ 2.394 ปีเท่านั้นสนใจโทรมา 082-571-3369 แอดไลน์มาที่ parnpi1992 ได้เลยนะครับเดี๋ยวไปคันถัดไปคันนี้เป็นตัว 3.0 นะฮะจะเป็นสีบรอนซ์ดูแลรักษาง่าย1คันนะครับรถสวยน่าใช้แหลกหลังคามีมาแบบครบเลยนะฮะเหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนนะครับรถสวยมากคันนี้นะเลขไมล์ 75,000 กิโล 3.0 ปี 22 ปีใหม่มากนะปี 22 นะฮะใช้งานมา 2 ปี 75,000 กิโลนี่เหลี่ยมสันคมตัวรถฝากระโปรงชัดเจนไม่มีบุบไม่มีรักยิ้มแก้มข้างแนบชิดสนิทนะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้มา 4 จุดไฟตัดหมอกให้มา 2 จุดที่สำคัญคันนี้มีระบบ ADAS มาให้ ระบบ ADAS เทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูงนะฮะหรือว่าเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ของ Isuzu นั่นเองครับใช้งานร่วมกับการ Cruise Control ได้ดีมากๆนะฮะโดยที่เราไม่ต้องไปเหยียบเบรกเหยียบคันเร่งอะไรเลยเราพยุงแค่พวงมาลัยแค่นั้นพอเดินทางไกลๆสะดวกสบายผมชอบมากเลยนะสำหรับตัว Mu-X เนี่ย ระบบ ADAS ตอนที่ผม ทำที่ Isuzu ครับผมรูดไปประจำครับเวลาไปส่งรถกับลูกค้าคือใช้ระบบ ADAS ใช้ Cruise Control แบบแปรผันประจำเลยนะครับคันนี้เดี๋ยวมาดูภายในเลขไมล์ 75,000 ปี 22นะราคาสด 1,50,000 บาท นี่เห็นไหม เดี๋ยวตัวนี้นะฮะพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multi cruise control มีมาแบบครบเลยแผงระบบ ADAS ด้านบนให้มาแล้วนะครับคันนี้รถสวยน่าใช้หน้าจอ touch screen นะครับขนาด 9 นิ้วเชื่อมต่อเพื่อ Apple CarPlay Android Auto นะฮะแล้วก็ Air Digital Auto แยกอุณหภูมิซ้ายขวาเกียร์ออโต้มีมาให้ครบเลยเบาะหนังเทคโนโลยี Coolmax ลดการสะสมความร้อนลดการเมื่อยล้าเวลาขับขี่นะครับเป็นเบาะคู่หน้าไฟฟ้านี่เป็นตัว Ultimate นะฮะท็อปสุดแต่ว่าไม่ใช่เครื่องยนต์ขับ4นะ ตัวนี้ป้ายแดงขายอยู่1.5 ล้านกว่าเลยพี่คนไหนสนใจโทรมา 0825713369 คันถัดมาเป็น 4 wheel ครับ 4 wheel ของเรามีทั้งหมดด้วยกัน 2 คันอยู่ในร้านนะครับเป็นสีขาวมุกทั้งคู่คันนี้ที่เห็นด้านหน้าเป็นสีดำลิ้นสีแดงแบบนี้ก็คือชุดครอบมานะเป็นชุดแต่งครอบเข้ามาให้พี่คนไหนสนใจคันนี้รถสวยเลยนะครับสีขาวมุกแบบนี้นะฮะเหลี่ยมสันคมชัดเจนไม่มีบุบไม่มีรักยิ้มไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอน้ำเป็นไฟแท้ไฟเดิมโรงงานนะครับรถสวยน่าใช้นะฮะแล้วก็เซ็นเซอร์รอบคันให้8จุดหน้า4หลัง4แล้วก็ นี่เห็นไหมฮะ ไฟตัดหมอกให้มาคู่หน้าล้อแม็ก20 นิ้วนี่รถสวยน่าใช้ เป็นขับ4มี Terrain Command นะครับเป็นการปรับเคลื่อนของเปลี่ยนจากขับ2เป็นขับ4จาก 2H เป็น 4H จาก 4H เป็น 4L นี่ฮะ Terrain Command นะครับพี่มีระบบการลื่นไถล Rough Terrain Mode มีมาให้นะครับสำหรับใครที่ชอบขึ้นเขาลงห้วย แนะนำเลยครับพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multi cruise control แบบแปรผันนี่แผงระบบ ADAS นะฮะตัวนี้ใช้งานดีคู่หน้าไฟฟ้าแล้วนะเบาะนะ เป็นเบาะเทคโนโลยี Coolmax ด้วยนะครับรถสวยนะใช้หนึ่งคันเลย ด้านหลังก็กว้างนะฮะนี่พับเก็บแบบนี้ได้นะครับผมแล้วก็นั่งตอน 3 ได้ผมนั่งตอน 3 ประจำนะครับสำหรับตัว MU-X นะฮะคันถัดไปจะเป็นตัวโฉมสีดำคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 3,000 เช่นกันนะครับแต่ได้เป็นขับ 2 เมื่อกี้ขับ 4 ตัวนี้ขับ 2 ขับ 2 คันนี้นะฮะราคาสด 1,50,000 บาทเท่านั้นได้ปี 2022นะ1,50,000 บาทปี 2022 เลขไมล์60,000อ่ะคันนี้ลืมบอกเลขไมล์เลขไมล์อยู่ที่ 50,000นะครับเลขไมล์60,000 เท่านั้นดูนะฮะสวยๆนะครับ rack หลังคามีมานะสวยๆเดี๋ยวมาดูสภาพฝั่งนี้กันก่อน มาดู เห็นไหมฮะ ไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอน้ำแก้มข้างแนบชิดสนิทนะฮะแล้วก็เซ็นเซอร์รอบคัน4จุดเหมือนกันเลยนะเป็นตัวท็อปได้ปี 22 นะ warranty ศูนย์อาจจะยังเหลืออยู่ด้วยซ้ำนะครับเปิดเข้ามาด้านในพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multi เห็นไหมสวยมาก Apple CarPlay Android Auto ได้หมดเลยนะครับ auto brake hold เบรกมือไฟฟ้ามีมานะครับเบาะคู่หน้าไฟฟ้า ใครสนใจโทรมา 082 571 3369 ด้านหลังกว้างๆแบบนี้นะเป็น pattern เลยเห็นไหมสวยมากนะครับ สีดำนะฮะนี่สวยๆนะครับ ใครสนใจโทรมา 082 571 3369 โฉม Dynamic ครับ คันนี้นะครับ เป็นตัว 1.9 DVD นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะคันนี้ แต่ว่าติดจองไปแล้ว ตอนนี้รอผลอยู่นะครับ ราคาปรับลงด้วยราคา 701,000นะครับ 719,000นะฮะสีดำรถสวยเลยนะครับ พี่คนไหนสนใจโทรมานะ นี่ไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ติดจองอยู่พี่เลขไมล์140,000ปี 20 นะครับ ใครสนใจโทรมา 082 571 3369 นะครับผมนี่รถสวยน่าใช้ คันนี้สีแดงครับพี่นะฮะเดี๋ยวไปสีแดงคันนี้ก่อนดีกว่านี่คันนี้เลขไมล์ที่ 70,000นะครับ เป็นโฉม Dynamic พี่เป็นปี 20 นะครับ 1.9 Dynamic นะ ปี 2020 ดูไฟหน้าก่อน สวยๆเลยไม่แตกไม่ร้าวเหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจน ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้ม ราคา 749 ผ่อน 13,000ฟรีดาวน์ผ่อน 13,000สนใจโทรมานะฮะนี่แก้มข้างแนบชิดสนิทล้อแม็กขนาด 18 นิ้ว two-tone ปัดเงา มีคิ้วซุ้มล้อให้ด้วย rack หลังคาแท้เดิมโรงงานมีมาให้ เปิดเข้ามานะครับพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction cruise control หน้าจอ touch screen นะฮะแอร์ดิจิตอล auto นะฮะเกียร์ออโต้มาพร้อม manual mode นะครับเบรกมือ manual นะ แล้วก็เป็นเบาะหนังมาให้แล้ว คันนี้ได้ปี 2019 นะพี่นะ พูดผิด 72,000 กิโลปี 19 ใครสนใจคันนี้โทรมา 082 571 3369 นะครับ เดี๋ยวไปสีแดงคันหนึ่งนี่ นะ MU-X ตอนนี้เหลืออยู่อีก 3 คันด้านหน้าผม คันนี้เป็นโฉม Dynamic เช่นกันนะฮะได้เป็นสีแดงแบบนี้เลยนะครับไฟหน้าไม่แตกไม่ร้ายนะฮะไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวนะครับรถสวยน่าใช้นี่ เห็นไหมเหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะรถสวยน่าใช้1คันนะครับนี่มาดูภายในพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction เลขไมล์อยู่ที่ 120,000 กิโลนะพี่ได้ปี 19 เช่นกัน 779,000 บาทผ่อนอยู่ประมาณ 13,000 ปลายพี่คนไหนสนใจทักมานะครับพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multi cruise control นะฮะหน้าจอมีมาให้นะครับแอร์ดิจิตอลออโต้เกียร์ออโต้นะครับเบาะเป็นเบาะหนังมาให้แล้วปรับไฟฟ้าด้วยนะพี่คนไหนสนใจคันนี้โทรมาเลย 0825713369 นะครับนี่ อีกหนึ่งคันนะครับนี่เป็น 1.9 นะ เป็น 1.9 ครับคันนี้ นะฮะ เป็น 1.9 นะคันนี้นะครับผมเป็นตัว เลขไมล์ 75,000 นะฮะสีบรอนซ์เงินปี 2021 รถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันเลยนะครับนี่เหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวนะครับแล้วก็ข้างบนนะฮะเห็นไหม ฝากระโปรงหน้าไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มเหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนล้อแม็กขนาด 20 นิ้วนะครับ นี่ คันนี้นะฮะรถสวยนะครับ นี่เห็นไหมฮะรถสวยเลยพี่คนไหนสนใจโทรมา 0825713369 ผมอะไรผมหนังปุ่ม multifunction cruise control มี adaptive นะเป็น adaptive แล้วก็แผง ADAS มีมาให้นะครับผมรถสวยน่าใช้นะครับหน้าจอขนาด 9 นิ้วเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ Air Digital Auto Gear Auto มาพร้อม Manual Mode เบรกมือไฟฟ้ามาพร้อมกับเบรกโฮนะครับนี่เบาะคู่หน้าไฟฟ้าพร้อมเทคโนโลยี Coolmax นะครับผมนี่สวยๆเลยมาดูฝาท้าย นะฮะ นี่รถสวยน่าใช้1คัน นี่เห็นไหมนะฮะไฟท้ายเนี่ยไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ไม่แตกไม่ร้าวนะฮะนี่เห็นไหม แล้วก็เซ็นเซอร์รอบคันมีมาให้อีก8จุดเช่นกันเดี๋ยวเปิดดูเดี๋ยวเปิดให้ดูนะฮะ คันนี้เครื่อง 1,900 นะพี่มีสำหรับตัว Ultimate นะมีแค่คันนี้คันเดียวในร้าน นะพี่ใครสนใจคันนี้นะทักมาเลย 082 571 3369 add ไลน์มาที่ parnpi 1992นะครับแล้วก็จะมีอีกคันหนึ่งสีดำเนี่ยเขากำลังรีวิวอยู่นะพี่นะเขากำลังไลฟ์สดกันอยู่คันนี้เป็นตัว Elegant นะตัวสีดำนะครับผมตัวนี้ราคาส่วน500,000 959,000 บาทไมล์อยู่ที่ 40,000 ไมล์อยู่ที่ 68,000 กิโลสำหรับสีดำคันนี้ นะครับรถสวยน่าใช้1คัน นี่เป็นตัว Elegant รองท็อป 1.9 นะพี่นะใครสนใจคันนี้โทรมา 0825713369 เดี๋ยวคลิปนี้แถมกระบะให้ด้วยเป็นกระบะของ Isuzu เดี๋ยวคลิปนี้ Isuzu ล้วนนะฮะ Isuzu ล้วนๆเลยเนาะช่วงท้ายๆเนี่ยผมจะให้เป็นกระบะละกันนะครับสำหรับคันนี้ คันแรกเลยตัว Z นะฮะเป็นตัว Highlander นะครับผม Highlander เกรด Z ฮะเลขไมล์อยู่ที่ 52,000 กิโล 449,000 บาทผ่อนอยู่เพียง 8,000 เท่านั้นสำหรับสีดำคันนี้รถสวยน่าใช้ได้เป็นปี 2017 นะฮะปี 2017 นี่ไฟหน้าไม่มีแตกไม่มีร้าวเลยนะครับแก้มข้างแนบชิดสนิท สำหรับ Isuzu นะฮะ นี่ช่วงท้ายมีกระบะนะครับนี่ผมบอกเลยรถสวยน่าใช้แล้วคันนี้เช่นกันนะครับเป็นตัว Isuzu นะครับเป็นตัว Z เช่นกันนะคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 4,000 เช่นกันปี 17 สีขาวมุกนะเลขไมล์อยู่ที่ 130,000 กิโลนะฮะ 130,000 กิโลนะล้อแม็กนะฮะแต่งมาให้ด้วยเป็นแม็กเวลนะครับสำหรับคันนี้สวยเลย นะฮะ อีกหนึ่งคันนะครับเป็นตัวเกรด M นะครับเป็นตัวปี 2022 หรือ 23จำไม่ผิดสีเทาแลมโบนะครับ23พี่เลขไมล์ 27,000 นะสีเทาแลมโบราคา6 7 779นะครับผ่อนอยู่ประมาณ 13,000 สนใจโทรมานะนี่สวยๆเลยครับสำหรับกระบะคันนี้แล้วก็มีรีโวล็อกโคหนึ่งคันครับสีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่ายมีซิ้วคิ้วซุ้มล้อปีคันนี้ที่ปี 19ฮะเลขไมล์ 96,000 นะฮะ 660,000 659,000 ผ่อนอยู่ประมาณ 12,000 สนใจทักมา 11,000 12,000 ประมาณนี้นะ คันนี้เช่นกันครับเป็น 1.9 เกรด L ได้เป็นปี 2022 เลขไมล์ 40,000 นะฮะ เลขไมล์ 40,000 เลย นะครับสีเทาแลมโบแบบนี้ดูแลรักษาง่ายเช่นกันสนใจนะฮะ สนใจโทรมาที่ 0825713369 add ไลน์ PARNPI 192 รวมทั้งคันนี้เป็นตัว X Series นะครับรถสวยน่าใช้1คันสำหรับ Isuzu นะ เรามีทั้งหมดนะรถกระบะมีหลายรุ่นเลยนะพี่คนไหนสนใจนะครับรถที่เพชรยนต์มีเยอะมากเดี๋ยวพาไปดูอีแกนก่อนนะเพราะว่าอีแกนเมื่อกี้มันมีคนมารีวิวนะฮะมีทางทีมงาน marketing เขาทางมาไลฟ์สดของเราส่วนใหญ่จะขายทางไลฟ์สดนะเข้ามาอีกแล้วนะฮะ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวใครสนใจผมรีวิวแยกไว้ให้แล้วสนใจโทรมา 0825713369 add ไลน์มาที่ PARNPI 1992 สำหรับวันนี้ผมต้องขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ